ค่ะจอยเข้าคำถามเลยค่ะ
ครับ
โอเคค่ะสามหนุ่มวันนี้มาขึ้นเวที Japan Expo ครั้งที่สองแล้วเป็นยังไง
ครับ
ครับ
บ้าง
ครับผมก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะครับบอกเลยว่ายังเป็นอีกงานหนึ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นความทรงจำที่ดีของพวกเราเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าเป็น stage แรกของพวกเราด้วยตอนนั้นที่เรามาขึ้นกันตอนตั้งแต่ยังไม่มีชื่อวงเลย
ใช่ อืม
ใช
ใช่
แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่พวกเราได้มานะครับก็มีการต้อนรับอย่างอบอุ่นที่ดีอยู่
อืม
คือ
ครับผม
จะบอกว่ายังจำภาพแรกที่แบบว่าเราห้าคนแบบเดินที่เป็น blocking สวนกันขึ้นมา
อ่า
อ่า
เป็นภาพแรกที่เราได้เห็นแบบแฟนคลับ
ครับ
ตอนนั้นเราก็ยังไม่มีชื่อแฟนคลับของพวกเรายังไม่มีชื่อเลเซอร์เลยอะไรแต่ว่า
อืม ใช่ ยังไม่มี Taste Me
มาให้กำลังใจกันแบบล้นหลามมาซึ่งวันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งขั้นแล้วที่เราเป็นศิลปินแล้วก็มีเพลงของพวกเราเองเพราะว่าปีที่แล้วเราไม่มีเพลงเลยใช่ไหมครับโรส
อืม อืม ใช่ก็เรียกได้ว่าเหมือนในตอนแรกเรายังเป็นเหมือนเพิ่งประกวดเสร็จแล้วก็5คนมาขึ้น
ใช่ครับ
stage แรกเลยตอนแรกเราประกวดในรายการเราไม่เคยเจอใครเลย
อ่า
มาเจอรายการมาโทษครับมา
<laughs>
เจอแบบว่า เป็น Japan Expo เป็น stage แรกแล้วก็จนวันนี้นะครับอย่างที่บอกก็จริงๆเราก็ได้เจอกับ ศิลปิน J-pop ด้วยโอ้เรียกได้ว่าเป็นมหกรรมที่สุดยอดมากๆเลยครับ
ครับ
Japan Expo
ครับ
แล้ววันนี้คือแบบว่าแฟนๆมากันแน่นแน่นมากมากเป็นยังไงบ้างมาเจอเลเซอร์
อ่าดีใจมากดีใจมากคือเราเห็นเขาในทุกๆงานที่เราไปอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นห่วงเขาแล้วก็ขอบคุณเขามากด้วยที่มาให้กำลังใจพวกเราเยอะขนาดนี้นะครับผม
อืม ครับ ใช่
ใช่
ใช่คือดีใจทุกครั้งที่อย่างที่ผมบอกไปว่าพอได้มาเป็นศิลปินนะครับเราตั้งแต่ผมบอกไปให้สัมภาษณ์แรกๆเลยว่าอย่างผมเนี่ยแค่ได้ขึ้นเวทีได้ร้องเพลงแล้วมีคนฟังก็ดีใจแล้วแล้วเราก็ยังดีใจว่าเฮ้ยเลเซอร์ยังตามเรามาอยู่ถึงแม้ว่า
ครับ
อืม
มันจะเป็นระยะเวลา1ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็ยังตามเราอยู่เราแบบดีใจนะ
ครับ
ทางที่แบบมีแฟนเพลงใหม่ๆเข้ามาด้วยแล้วก็เป็น
อืม อืม
คนที่ตามมาตั้งแต่อยู่ Japan Expo อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยในอนาคตอ่ะเราก็ยังอยากสร้างผลงานอะไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมใช่ครับแล้วก็จริงๆบางคนแฟนคลับบางคนก็มารอตั้งแต่เช้าเนาะก็คือเรียกได้ว่าทุกคนแบบสปิริตเต็มที่มากเลยวันนี้พวกเราทั้ง3คนก็ส่งแบบสปิริตไปเต็มที่เหมือนกันแต่จริงๆพวกเราก็มี5คนนะครับผมน้อง
ครับ ครับ อีกสองคน
เล็กไดมอนด์กับเป็นต่อก็ส่งกำลังใจมาเหมือน
เป็นต่อ
ใช
กันนะครับผมมารวม่กันพวกเรานะครับผมก็สนุกมากๆครับ
กำลังจะถามเลยว่าเมื่อกี้เต้นเผื่อร้องเผื่ออีกสองคนแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
โอ้โห
โหเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้ว
ดูจากเหงื่อของพวกเราได้นะครับผมเรียกได้ว่าถึงขั้นแบบถอดเสื้อจริงๆเพราะว่าด้วยความที่แบบมันร้อนแล้วก็เราแบบใส่ energy แบบจัดหนักจัดเต็มมากๆก็คือ
ใช่
joy สุดๆจนแบบเห็นแบบอะไรนะพี่เจลแบบยิ้มตอนร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับผม อันนั้นพี่เต้นผิด
อ๋อ
อ๋อ
เราก็อย่าไปบอกเขาส
เออไม่บอกเขาทำไม
ิ
อ๋อขอโทษขอโทษ
ก็คือมันเป็นวันนี้รู้สึกว่ามันเป็นอีก
เออ
feel หนึ่งที่สนุก
สนุกครับสนุกมาก
ใช่ใช่
ซึ่งเราเชื่อว่าจริงๆถ้า5คนเราว่างมาพร้อมกันมันจะต้องสนุกกว่านี้แน่นอน
ใช
จริง
่
แต่วันนี้ก็เราก็เอาเพลงที่เรามีกัน5คนมาร้องกันแบบเต็มที่แล้วเราเชื่อว่าชีแสงที่ได้ฟังถึงแม้ว่าเราจะมี3คนนะก็
ครับ
มีความสุขแน่นอน
ครับผม
ล่าสุดกี่ล้านนะคะกี่สิบล้านนะคะ
14
14
ตอนนี้
ล้าน
ล้านแล
14ล้านแล้วเพิ่ง
แล้วค้รับ
ว
14ล้านเลย
14 ล้านวันนี้
ใช
ใช่ครับ
่
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างพูดถึง
ผม
อืม
กระแสเพลงนี้หน่อย
ขอบคุณ จริงๆต้องขอบคุณทุกคนที่ฟังไม่ใช่แค่ชีแสงไม่ใช่แค่ชาวเลเซอร์นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมามาฟังเพลงของพวกเรานะครับผมขอบคุณมากจริงๆที่ทำให้วันนี้เรามีเพลง14ล้านของตัวเองแล้ว
ครับผม ใช่ เรียกได้ว่า 14 ล้านวิวเนี่ยมันมีความหมายกับพวกเรา LAZ1 มากๆเลยนะครับเหมือนมันเป็นแบบเชื้อเพลิงกำลังใจนะครับผมแบบที่ความแบบตั้งใจของพวกเรานะครับผมทั้ง
ครับผม
5 คนแล้วก็มีทั้งทีมงานเองแล้วก็เบื้องลงเบื้องหลังอะไร คือมันรู้สึกมันอิ่มอกหัวใจอ่ะผมรู้สึกว่ามัน success แล้วก็ทุกคนชื่นชอบเพลงนี้พวกเราก็มีกำลังใจมากๆดีใจมากๆเลยครับผม
ดีใจครับ
แต่ยังไม่น่าพอเนาะยังไม่น่าพอไหม
หุย
โอ้โห
ยังไม่อยาก
เราไม่มีเราก็บอกเขาไปไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีฮะแต่ว่าถ้ามีแล้ว
อืม
ลองไปให้ถึงก่อน
อ่า
อ่า
เพราะว่าจริงๆในวาระสมมติว่าถ้ามันถึง10ล้านหรือวาระใหญ่ๆอ่ะที่แน่นอนคือเราจะต้องมาถ่ายรูปขอบคุณ
อ่า อ่า
ผมว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อาจจะมีคอนเทนต์อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
ทุกคนมีความหวังแล้วนะแฟนๆมีความหวังแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวผมบังคับทีมงานเลยถ้ามัน20ล้านอ่ะพี่ขอร้องถ่าย
จริง
ต้าอู่พูดแล้วต้าอู่พูดแล้วอย่างเงี้ย
อ่า
digital footprint ด้วยช่วยด้วย
กี่กล้องนะ
เยอะด้วย
250กล้องอ่ะ
โอ้ ก็อยากให้ถึงก่อนวันที่11 มีนาคม
เนอะเออ
นะครับ ก่อนวัน
เป็นของขวัญพวกเรา
อืม
คอนของพวกเรานะฮะ
ก่อนใช่ก่อนวันคอน่เป็นแบบเหมือนเป็นถ้าเป็น
ใช
feel แบบว่ามหาวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียน high school ก็เป็น feel แบบว่าของขวัญก่อนวัน prom
อ่า
ใช่
แล้วพวกเราจะแบบจับมือพวกคุณไปมีความสุขกันในคืนนั้น
ใช่ อืม โซออฟไป
ใช
ครับโซเอาแล
่
แล้วตั้งแต่วันขายบัตรวัน
้ว
ตกใจมาก
แรกเลย ตกใจ
จริง
ตอนแรกนอนอยู่ตื่นมา
ไหนตกใจยังไงเฮ้ยอุ๊ย
ไม่ใช่ตอนแรกนอนอยู่
คุณพระอ๋อไม่ใช่
โอเคโอเค
เป็นการ tie-in เพลงเรา
โอเค
ใครในเวอ๋อโอเคตอนนั้น
โดย
เออ
นอนอยู่ไม่เล่าแล้ววันนี้ นอนอยู่แล้วตื่นมาประมาณตอนนั้นประมาณ 10 โมง 10 นาที 15 นาทีอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าดูทวิตเลย
อ่า อืม
มีคนบางคนแบบกดไม่ได้แล้วอะไรเงี้
ใช
กดไม่ได้แล
ยใช่ก็ตื่นตก้
่
ว
ใจเหมือนกันตกใจกันที่มันเต็มไวขนาดนั้นใช่ครับ
อย่าง
จะเพิ่มนะเพิ่มไหม
อืม จริงๆเดี๋ยวต้องรอประกาศจากทาง Official นะผม
ใช
LAZ1 Official นะครับ
่ ครับ
ใช่ครับ
เรียกได้ว่านั่นแหละติดตามกันครับใครยังไม่ได้ติดตามก็ไปกดติดตามกันได้แล้ว
ใช่แบบนี้ต้องรอประกาศนะครับเพราะว่าถามว่าใจอะอย
ใช่
อยากแสดงเพิ่ม
ากให้มีครบๆเลยอยากจริงๆวันหนึ่งเล่น5รอบยังได้เลย
เออ
จริงเหรอ
แต่ว่าโลกมันไม่ถึงนะ
จริงเหรอ
เออ
พูดแล้วจริงไหมนะ
พูดแล้วนะ
จริงไหมนะต้าอูแล้วรอบที่สามก็จะแบบเปียกๆนิดนึงอะไรเงี้ยเป็น
จริงไหมนะ รอบที่ห้า
มีเปียกนิดนึงอ่า
wet look แต่ว่าก็ขอบคุณด้วยเพราะว่าอย่างพี่ต้าอู๋ก็คือตื่นเช้าแล้วก็พอเราตื่นมาแล้วเราแบบเข้าไปดูในแฮชแท็กอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็พิมพ์ไปว่าสถานการณ์เป็นไงบ้างอะไรทุกคนก็แบบพิมพ์กันสนุกมากมันก็เป็นบรรยากาศก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่กดบัตรไม่ได้แล้วก็ดีใจกับคนที่กดบัตรได้ด้วยเอาเป็นว่าเจอวันที่ 11 มีนาคมแล้วเราเชื่อว่าในระหว่างนี้เนี่ยยังคงมีอะไรให้เราแบบว่าได้เจอกันอีกนะ
แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นเนาะก็คือขึ้นแฮชแท็กขึ้นอันดับหนึ่งด้วย
ครับผม อ่าอย่างที่บอกต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะครับผมแบบที่
อื ม ครับผม
support พวกเรามาอย่างดีดูแลพวกเรามาอย่างดีตลอดเลยนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
แต่เราก็คือส่องแฮชแท็กอยู่แล้วใช่ไหมคะส่องตลอดเวลา
ส่องครับ
สองครับ
บอกแล้วว่าพวกเราเป็นหน่วยแบบว่าสอดส่อง
สองครับ
ใช
ทางโซเชียล่
หน่วยสืบค้น
แบบว่า ดูหมดทุกซอกทุกมุมในแบบโซเชียลเลย
อ่
อืม
จริงเป็นคนที่แบบว่าเวลาว่างอะไรเงี้ยครับหรือว่าเวลาเดินทางหรือว่าเข้าห้องน้ำ
า ครับ
เราจะชอบดูความเคลื่อนไหวเพราะว่ามันเหมือนได้ reflect ตัวเองไปด้วยว่าบางครั้งเราทำอะไรหรือว่ามีเทรนด์หรือมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบชอบส่องไม่ได้แบบว่ายุ่งนะแบบบางทีเรื่องมันผ่านมาเองอะไรเงี้ยวันที่ผมเคยพูดไป
อ่า เหมือนดู feedback อะไรอย่างงี้ว่าแบบกระแสต่อบรับเป็นยังไงบ้าง
ใช
อ่
ใช่
ซึ่งมันก็ดีดีมากๆเลยครับ
า
คนที่ได้บัตรไปแล้วก็ถือว่าเดี๋ยวเจอกัน
เจอ
ครับ
อืมครับ
กันครับ
พลาดเนี่ยบอกเขาหน่อยซิบอกคนที่พลาดหน่อย
ต้องเราลนเลยคนนี้เลย
บอกคนที่บ้านอ๋อสำหรับ
เร็วๆ ออนหน่อยออนคนที่พลาด
ใครที่พลาดนะครับผมกับคอนเสิร์ต One Last One Goodbye Party นะครับผมจริงๆก็
ออน อีกออนอีกออนอีก ออนอีก
อุ้ย ยังไงต้องทำหน้าเหรอ
ปอบเขาปอบ
ปอบ
ปอบ
เขาอ่ะ
อ๋อ
ขอโทษนะคะ
ก็จริงๆบอกว่าไม่เป็นไรนะครับผมก็จริงๆรอฟังข่าวดี
เอ้า
<laughs> เราฟังอะไรแบบว่าแบบมีแบบอัปเดต
เอ้า
อ่าเราฟังอัปเดต
อะไรตรงนี้นะครับผม
เราฟังอัปเดต
เราฟังอัปเดตอะไรอย่างนี้นะครับผม
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ฝากไปค่ะฝากพวกเราฝาก
ก็จริงพวกเรายังมีผลงานเพลงประกอบละครอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม
ครับผม
ก็เป็นผลงานเพลงประกอบละคร
พระ
พระนคร
พระนคร 2410
24
2410 ครับผม
นะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าอุ๊ยคุณพระ
อุ้ยคุณพระโอ้
โอ้ my god
my god
ครับ ซึ่งจะฟังเป็นทาง Official นะฮะได้วันที่8
แปลก
แปดวันที่8นะครับผม
ในวันที่ 8เพราะว่าละคร
เออ
on แล้ว
ใช
อ่
นะก็จะมีเสี
่
า
ยงพวกเราประกอบแล้วส่วน MV นะครับติดตามรอเร็วๆนี้แน่นอน
ครับ ใช่
อืมครับผม
มาแน่บอกเลย
และสำหรับช่องทางอื่นๆครับคุณเจลครับ
อืม
ครับผมก็สามารถติดตามข่าวสารต่างๆของพวกเราตารางงานหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมจะอัปเดตผ่านทาง LAZ1 Official ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ครับ
ใช่ครับผมก็สุดท้ายก็ฝากฟังผลงานของพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ตอบเลยน้าTest Me รักอยู่ได้เพียงหนึ่งครั้งแล้วก็เพลงอื่นๆอีกมากมายรวมถึงคอนเทนต์ต่างๆได้ทางช่องทาง LAZ1 Official อย่างที่พี่เจลบอกเลยครับ
ครับผม
ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย บายนี่เลยอย่างนี้เลยหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
บาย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 ซ้ายไปขวาแล้วดึงสองสามบายบาย
บ๊ายบาย
ทางขวา บายบายครับ ย้อนกลับอีกหนึ่งรอบหนึ่งสองสาม ย้อนกลับอีกหนึ่งรอบ